ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในคลิปที่ สอง ในลักษณะของคลิปทดลองภาษาการสอนภาษาอังกฤษสนุกสนุกเล่นๆดูนะ ก็ไม่รู้ว่าที่ว่าสนุกนี่คนสอนสนุกหรือว่าคนเรียน สนุกนะ ดูเหมือนจะเป็นเอออย่างแรกมากกว่าคนสอนสนุกนะ เออลองเปลี่ยนดูเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะคำว่าลองเปลี่ยนดูในที่นี้หมายถึงว่าอย่างนี้คือโอ้ยตายแล้ว เห็นไหมเอ่ยนะ I don't understand I don't understand แปลว่าฉันไม่เข้าใจอะไร Why Jim always feel angry so easy นะ ตรงอื่นมองไม่เห็นช่างมัน เอาแค่นี้ก่อน I don't understand why Jim always feel angry so easy ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมอีตาจิมเนี่ยมัน always feel angry so easy มันเป็นคนที่โกรธง่ายเหลือเกิน ใช่ไหมนะ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจิมเป็นคนที่โกรธง่ายเหลือเกิน ทีนี้เวลาที่ฝรั่งเขาพูดเนี่ย บางทีเขาไม่จำเป็นต้องพูดแต่ว่า I don't understand why Jim always feel เอ่อ angry so easy บางทีเขาจะมีการพูดอีกแบบหนึ่ง คือเขาอาจจะพูดเป็นแบบตัวสีแดงแบบนี้นะ คือ what I don't understand what what I don't understand is สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือ แล้วค่อยมาต่อด้วย why Jim always feel angry so easy นะ โอเค นะ เหมือนกับภาษาไทยเราพูดว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจิมเป็นคนโกรธง่าย กับอีกประโยคนึงเราพูดว่า สิ่งที่ฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยก็คือว่าทำไมตาจิมเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่าย ความหมายเหมือนกันไหมเหมือนกัน แต่ว่าในทางภาษาศาสตร์เนี่ยเราพูดสื่อความหมายประโยคความหมายเหมือนกันแต่เราพูดได้หลายแบบใช่ไหมฉะนั้นในภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะให้ภาษาเราดูลักชูขึ้น แทนที่เราจะบอกแต่ว่า I don't understand นะ I don't understand why Jim always feel อะไร angry so easy เราก็สามารถพูดว่า what I don't understand why Jim เอ่อ always feel so angry so easy ได้นะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง she เขาผู้หญิง doesn't like when she came she come home and found No nobody there นะ she เขาผู้หญิง doesn't like ไม่ชอบ when she come home เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านบ้านใครก็ต้องบ้านเธอสิ เธอจะไปบ้านใครล่ะ and found และพบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น ก็แสดงว่าที่บ้านต้องมีคนอยู่ด้วย แต่ว่าอาจจะแบบกลับไปแล้วไม่เจอใครก็อาจจะเหงาๆใช่ไหมเราสามารถพูดได้อีกว่าอะไร What she doesn't like is what she doesn't like is when she come home and found nobody there เห็นไหมก็เหมือนกับบอกว่า เธอไม่ชอบเวลาที่กลับบ้านแล้วไม่เจอใคร กับสิ่งที่เธอไม่ชอบก็คือเมื่อเธอกลับบ้านแล้วเป็นไง ไม่เจอใครนะ ก็ตะขุกตะขักไปหน่อยเนาะเพราะอะไรรู้ไหมขี้เกียจด้วยนะไม่ไม่โทษอุปกรณ์ว่ามีจำกัด โทษว่าตัวเองขี้เกียจนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ hobbies นะหรืองานอดิเรกนะเอ๊ะทำไมมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยเห็นนะ หรือว่าเราทำจอแปลกๆนะ Hobby เห็นไหมข้างบน hobbies นะ hobbies แป๊บนึงนะ เนี่ยก็หมดแต่แป๊บนึงนะเนี่ย คนดูเขาบอกเบื่อนะ คนดูเขาบอกตานี่ทำไมมัวแต่มานั่งพลิกไปพลิกมา hobbies นะบรรทัดบนสุด hobbies ก็คืองานอดิเรก ในวงเล็บ hobby แปลว่างานอดิเรก แต่ว่าเป็นรูปเอกพจน์ hobby ที่เป็น ies คืองานอดิเรกที่มีมากกว่าหนึ่ง ก็เลยต้องเป็นเอ่อลักษณะของ hobby ที่เป็น ies นะ ทีนี้งานอดิเรกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่งานประจำ เพราะฉะนั้นเราจึงทำในช่วงเวลาไหน ทำในช่วง extra time free time extra แปลว่าล้นเหลือนะ ล้นเหลือ ล้นเหลือแปลว่า ก็คือนอกเวลาหรือเวลาที่เหลือจากเวลาปกติ extra time free time free time เห็น free time ไหมเห็น free time ไหม free time ที่นิ้วชี้อยู่นะ นิ้วชี้อยู่ แล้วก็ extra time นะ ไม่ใช้ปากกาชี้แล้วมันไม่สะดวกนะบางคนบอกว่า hobby มีอะไรบ้างก็มี see movie see film ถ้า see movie นี่จะเป็นพวก American English นะ แต่ถ้าเป็น British English เนี่ยเขาจะใช้ see film นะ มีอะไร watch net สมัยนี้ก็ต้อง watch Netflix แล้วนะ ไม่มา movie มาฟิล์มกันแล้วนะ แล้วก็เอ่อมีอะไร go shopping นะ ถ้ายังไม่มีการ self state quarantine นะ play badminton นะ เล่นแบดมินตันถ้าไม่มี state quarantine other hobbies ก็คืองานอดิเรกอื่นๆ หรือเราวงเล็บว่า et cetera ก็คือเหมือนภาษาไทยก็พวกอะไรไปยันใหญ่อะไรเงี้ยนะอื่นๆ ทีนี้เวลาที่เราจะบอกว่างานอดิเรกของเรามีอะไรบ้าง เราอาจจะบอกว่าฉัน I go shopping I play badminton I watch movie I watch Netflix ทีนี้เอ่อภาษามันจะสวยขึ้นถ้าเราใส่ความถี่หรือว่า adverb of frequency ลงไป หรือว่าเป็นการบอกว่า งานอดิเรกของคุณคืออะไร What is your hobby? What do you do when you have free time? ฉัน I always play I always play badminton. I usually play badminton นะ I often play badminton. I sometimes go shopping. I occasionally go shopping. Occasionally นี่แปลว่านานๆทีนะแล้วแต่โอกาส sometime ก็แล้วแต่โอกาส แต่ว่าความถี่มันจะมากกว่า occasionally often บ่อยๆ usually ก็ความถี่รองลงมาจาก always เช่นถ้า always คือสัปดาห์ละ ห้า ครั้ง usually ก็สัปดาห์ละเอ่อสามสี่ครั้งอะไรเงี้ยนะ เห็นไหมอันนี้หมูหมูหมูน้อยนะ ไม่เกี่ยวกันนะ I always play football. I usually play football. I often play football. I sometimes play tennis with my friends นะทดลองสอนดูวันนี้ก็ไปแค่นี้ก่อน.